วันนี้เราจะพาไปดูรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ R Design นะครับ ที ไฟว์ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ที่แบบว่าเข้ามาแล้วดูดูแล้วแบบมันสวยจริงๆอะฮะ แล้วมันเป็นรถที่แบบว่าปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน กิโล คันนี้ยังมี warranty ที่จะหมดภายเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือถ้ารับรถคันนี้ไปสามารถเอาไปเช็คได้เลย ไปทำได้เลยครับ โดยรวมของเจ้ารถคันนี้ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ จะมีไฟหน้าอันที่แบบสวยงามแล้วก็เป็นแบบไฟเลี้ยวตามแล้ว ดีไซน์ของรถคันนี้จะได้มาเป็นล้อขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ เป็น R Design คันนี้จะเป็นหลังคาดำนะครับ กระจกเป็นซันรูฟสามารถเปิดได้ด้วย รถ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ คันนี้ดูจากที่เข้ามาและผมได้รีวิวเนี่ย คือไฟท้ายจะคงเอกลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นไฟของ Volvo นะครับ แล้วก็จะมีตา Volvo อยู่ตรงกลาง รถยนต์คันนี้ดูโดยรวมๆแล้วถือว่าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับ ภายในของ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ คันนี้ ได้มีจอและมีโลโก้ R ขึ้นมานะครับ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon เบาะยังคงแบบว่าดูสปอร์ตเหมือนกับ Bucket Seat เดี๋ยวลองดูเบาะหลังนะครับ ภายในเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเนี่ย ภายในเบาะหลังก็ยังสวยงามอยู่นะครับ รถไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันต่อนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเทียบเราก็สามารถวิ่งได้ในเมืองประมาณ สิบห้า กิโลลิตรครับ รถยนต์คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ R Design คันนี้ ผมขอเสนอราคาไว้ให้เลยว่าแบบว่าถ้าเข้ามาภายในเร็วๆนี้ที่คลิปออกไปนะครับ ผมให้ราคาเหลือที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นราคาโปรโมชั่นของ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ R Design คันนี้ครับ